แล้วก็รถถังก็ปีนกันสนุกสนานเลย ปีนี้เราจัดกิจกรรมได้ยิ่งใหญ่กว่านี้ ปีนี้เราจัดกิจกรรมได้ใหญ่ขนาดนี้ และดิฉันเชื่อว่าปีหน้าก็จะมีกิจกรรมดีๆ ของวันเด็กแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจวันนี้ ดิฉันหาตุ๊กตามาให้กับท่านนายกกันนะคะ เอามาฝากค่ะ แล้วแต่ท่านนายกจะไปแจกใครต่อนะคะ พิธีกรบอกว่าอยากได้แล้วนะคะ พิธีกรบอกว่าเด็กได้ทั้งนั้นเลย ค่ะ ก็ ด้วยความผูกพันด้วยใจถึงการศึกษาสำหรับกิจกรรมสนับสนุนวันนี้มีตุ๊กตา และก็มีปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะคะก็เป็นขวัญกำลังใจเพื่อท่านจะได้ซื้อของมาแจกเด็กต่อไปค่ะ ค่ะและสุดท้ายกำลังใจในการพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงและยั่งยืนตลอดไปค่ะ และขอถือโอกาสนี้เปิดงานวันเด็กแห่งชาติขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองซอนประจำปี 2566
ค่ะ วันนี้ถือว่า ท่านเป็นบุคคลที่สำคัญนะคะใน ชุมชนของเรานะคะท่านสนับสนุนทุกงานนะคะแล้วก็ ให้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสนับสนุนในชุมชนของเรานะคะท่านดร.คงไกรดอนพิมพ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามค่ะ เราเบอร์ในสักครั้งค่ะ ขอได้เชิญตรงกลางก่อนนะคะท่านคะ ค่ะ ท่านนายกคะท่านคงไกรเชิญตรงกลางนิดนึงนะคะ ในชุมชนของเรามีข่าวดีนะคะก็คือ เดี๋ยวขอตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ ทองรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็คือประธานนักเรียนของเรา เด็กหญิงณัฐพรอินเบิร์ค่ะก้าวเท้ามาลูกก้าวเท้ามาณัฐพรเบิร์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเราไปรับรางวัลเด็กและเยาวชนนะคะเมื่อวันที่ 11 มกราคมนี้เองนะคะ 2566 ก็อยากจะให้ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามท่านคงไทยมอบอีกสักครั้งเพื่อเป็นเกียรตินะคะเชิญลูกโลกค่ะ อย่าไปตรงกลางเลยค่ะ ตรงกลางเลยเดินไปให้ท่านไม่ใช่หนูไม่ใช่ถือหนู เชิญท่านผู้มีเกียรติค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเกียรติศักดิ์ศรีของตำบลหนองซอนของเรานะคะประธานสภานักเรียนนะคะเด็กหญิงณัฐพรอินเบิบค่ะได้รับกับท่านนายกรัฐมนตรีและก็มารับกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามของเราท่านดร.คงไคดอนพิมพ์นะคะเราได้รับเกียรติบัตรด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้ ณัฐพรอินเบิบค่ะปฏิบัติด้วยนะคะ ช่างถ่ายรูปนะคะ ท่านเสื้อสีฟ้านะคะจำได้บ่เนาะค่ะเนาะพอคนใหม่ของเรานะคะรูปล่อค่ะมีเอกลักษณ์ไปต่อไปพระองค์จะเข้าสู่การแสดงนะคะขอเชิญพิธีกรของเราค่ะคุณครูนิรดาอามาบตรีค่ะ ในนามของนักเรียนมัธยมนะคะเชิญบนเวทีค่ะข้าวเหนียวสำ
ผมนะครับ บ้านที่ร้อยตรีสุภเลิกดอนพลัตนะครับครูโรงเรียนบ้านหนองซอนครับผม
ดิฉันนางสาวนิราอามาตมนตรีค่ะครูโรงเรียนบ้านหนองซอนค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวมัทนียาโพสาราแสง คุณครูเอิร์ธค่ะ ครูโรงเรียนบ้านหนองซอน สวัสดีค่ะ
นะครับสำหรับลำดับต่อไปนะครับเป็นการแสดงนะครับเปิดงานนะครับ ระบำจำปาสีนะครับจากนักเรียนระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนบ้านหนองซอนเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
Are you ready?
Ready? Okay.
Yes sir.
Everybody, today we are so that let's go.
Let's go เลยเนี่ยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ Let's go แล้วพร้อมแล้วว่าสั่น กับประกาศไปไกล
Music
กลัวตก
มา
เบิ่งเอาเด้อค่ะลูกไผ่หลานไผ่
โฟกัสที่เอวนะฮะ
อ้าวจัดการเลยค่ะดาว TikTok ข้างล่างจัดการเลยนะ เต้นเลยลูกเต้นเลยเต้นกับน้องเลย มาถ่ายข้างบนไหมคะ หมุนลูกหมุนนะ
งูมาแล้วงูมาแล้ว งูมาแล้วไปนอก
เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้ยสอนคู่ในทานนี่เขาจะเป็นเหตุว่าอะไร เอ๊บเอ๊บขนาดเอ้ยไม่ต้องบอกว่าใครฝึกให้นะคะ
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tan tan tình tan tình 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 tan tan tan. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tan tan tình tan tình tình tan tan tan.
เฮ้ยเฮ้ย โป้เป็นวัน
น้องจะพาพี่ลอง ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือล่องเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตก ทุกวัน
บ้านขีนะคะ การแสดงของบ้านขีเตรียมเลยนะคะ
จะพาพี่ไป เที่ยวงานชักรา ประเพณีไปขอพรให้ไทยสุขใจเจดีย์
ไปเปลี่ยนชุดแม่พลอย
มีรักกันตลอดไป ว้าวว้าว
ขยับออกมาหน่อยอีกลูกขยับออกมาอีกก็ได้ก็แยกกัน
เรามาชมลีลานะครับมาชมเอวหมอแคนนะครับ
ครูโกเหยียบออกจากทางเด็ก เขาสิลงเวทีเขาตำเจ้าลมเด้ อึ๊บอึ๊บ ไปมาค่ะอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
โฟกัสไปที่เอวหมอแคนนะครับ
ผู้ใดเอวดีก็มูได้เงินหลายก็มู
ผู้ใดเอวหลายดี เอาจิ๊บนะครับพี่น้องจิ๊บหมอแคนครับ
จิ๊บด้านหน้าเวทีก็ได้นะครับผม
ได้ตลอดถ้าสดชื่น
เฮ้ยผู้ใดเอวดีดีจิ๊บหลายที่วันนี้ เอาครับเอาโยนเขา
เพราะว่าเอกลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของ การเป่าแคนคือเอวครับ สองมือกำเต้าครับเต้าแคนนะครับ เอวเด้าปากดูด เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้า มีแต่ผู้สมบูรณ์เนาะบ้านขีมีแต่ผู้สมบูรณ์ <laughs> ชีน้องกีครับมีแต่ผู้
รับติ๊บลูกรับติ๊บรับติ๊บ
เฮ้ยอย่าเอ้า
ผู้ใดเอวดีติ๊บมาก
ส่วนเบื้องยาวครับ ผู้ใดดีก็กันรางวัลมาได้รางวัล ประกวดเอวหมอแคนเอิดจ่าเอิดจ่าเอิดจ่า ก็ผู้ใหญ่ใจดีครับจะสนับสนุนรางวัลพิเศษก็เชิญครับ ลีลาครับ ลักษณะหุ่นคล้ายกับผู้ฝึกสอน คุณครูหนังหมู
คุณครูกวีศักดิ์ค่ะ
หุ่นดีดี
ตะกี้ก็เป็นนกเอี้ยงที่ดีอยู่ค่ะ
งาน
เดี๋ยวนี้เริ่มใกล้เคียงนกคุม
คัดหุ่นโดยตรงครับ
คัดหุ่นโดยคุณครูนกเอี้ยงค่ะ
ความสามารถเยี่ยมยอดครับโอ้ย
ฮึบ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 
เออ
แล่นโลดลูกแล่นโลด
โอ้ยตีแตกกันเต้นได้น้ำมูตัวเนี่ย
นี่มึงนี่หอบบ่น้อหมอแค้นข่อย แม่คะ โอ้ย
เอาหมอแค้นไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ไทยไว้นะครับ
บอกได้พอไหมพี่น้อง
ไซส์ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะสู่เขาลูก
ไทยไว้ เป็นภาพประวัติศาสตร์ครับว่าได้เห็นนน
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
นานๆได้เห็นทีนะครับชุดการแสดงชุดนี้
โอ้ ยสวรรค์เนี่ยนี่
ลิขสิทธิ์พร้อมนะครับการแสดงชุดนี้เพราะฉะนั้นถ่ายไว้ครับ โอ้ยมวลเสือนวันเด็กแห่งชาติปีนี้ครับ
อะไรนะลูก
2566 เน้นความสามารถของเด็กนะครับ
ฮึบ ฮึบ
เด็กเขาก็ตั้งใจซ้อมแล้วก็รำได้ดีด้วย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
ร่วมวงกันรถเป็นไร
หมอโมหมอโมเตรียมตัวเลยนะ
ฮะ
อ่ะ
จ๊ะ
ฮะ
ร่วมวงกันรถเปียงนี่หางเคียงเฮานี่
จังหวะ โรงเรียนบ้านหนองซ่อนขาดหางเคียงอยู่ กับหมอแค้นพอดีแล้ว
อ้าวคุณยายฮอนให้เบิ่งกันนะฮอนจังไหนเอวหมอแคน
เอาเย้ เย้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 
เอาสู่เขาลูกสู่ฮึบ
ติบ ติบ
ฮึบ
ติบบ่ต่ำกว่าพันเลยงานนี่เอ้า
ฮึบ
หุ่นรูปร่างไม่ใช่อุปสรรคนะฮะ จะอ่อนเอวเด้
ยาวยาวยาว
ฮึบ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 
เศร้าหามหามนะพวกนึง เย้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 
คุณน่ะลูกคุณยายแจกเงินไปแล้ว
ครับเป็นการประชันแข่งกันนะ
ฮึบ
เจาะ
เย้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 
ฮึบฮึบฮึบ
เออเออเออ
แนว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 สุดยอดครับโอ้ยอลังการงานสร้างเลยทีเดียวครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ เด็กๆจาก
บ้าน
โรงเรียนบ้านชีน้องจิกนะครับผม
ผีน้องกีครับ
เด็กบ้านมะโมค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงของโรงเรียนไทยรัฐนะคะบ้านมะโมของเฮานะจ๊ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ รับสมัครแดนเซอร์ VIP หน้าเวทีนะคะ เมื่อน่ะ กลปูนะคะไปกลปู นำเต้นโดยเด็กหญิงตันหยงนะคะด้านหน้าเวที ฮึบฮึบฮึบ อย่าแย่กันนะลูกอย่าปอดจากกันนะลูกอย่าเต้นแย่กัน เอ๊ะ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  เอ๊ะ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 อุ้ย เอ๊ะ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  ปาดมาสะออนแต่แบบนี้นี่ อ้าวคุณครูตันหยงใช่ไหมฝึกนี่ คุณครูตันหยงหรือผอลูก เอ๊ะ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  นี่ เออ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 
ใส่ถ่านมากี่ก้อนเนี่ย
พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะนี่ เออนี่ออก โอ
โอ้ยสุดยอดครับ
้ ย ครูขอท่าจบอีกสักครั้งสิเมื่อกี้จบยังไงท่าจบ
ดูท่าจบอีกรอบหนึ่ง
ฮึบ หนึ่งสองฮึบ
นี่ ท่าเด็ดท่าเด็ดของเขา สุดยอดครับจากการฝึกซ้อมไม่ต่ำกว่าเดือนแน่นอน <laughs> ครับ
ถ่ายรูปหน่อยไหมคะ
ค่ะอย่าเพิ่งลงนะคะ
ท่านผอ.เชิญขึ้นเชิญค่ะถ่ายรูป
ในลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญท่านคณะผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองซอนขอมอบรางวัลให้กับ นักแสดงของเราด้วยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
คณะผู้ฝึกซ้อมนะคะ
เรียนบ้านหนองซอนได้นะบัดนี้
รอยยิ้มตรงไหนเอ่ยขอรอยยิ้มหน่อยลูก
ขอหมอลำเลยค่ะ
มีเท่าไหร่ใส่ให้เต็มไปเลยลูก นำอำนวยการสร้างโดยท่านผู้อำนวยการดร.ทองคุณภูสินค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองซอนของเรานะคะ
เอวมีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นเลยนะคะหมอแค้นกับหมอพินเด้อ ฮึบฮึบ
หนูพลอยนั่งลงลูกพลอยนั่งลง
ฮึบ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 
เป็นท่าออกกำลังกายนะครับ
หมอแค้นสู่บ้านขี้เลยบ่น้อหมอแค้น
หมอแค้นสู่หมอแค้นบ้านขีเลยบ่นี่ฮึบ ไม่ธรรมดานะคะหมอแคนเรา
เป็นท่าเอ็กซ์ไซส์นะครับเต้นออกกำลังกายนะครับผม
เต้นยังไงให้สนุกลูกรอยยิ้มค่ะรอยยิ้มค่ะ
Number one.
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทูวีนัมเบอร์วันของเราค่ะยืนรอรับรางวัลด้านล่างเลยลูก ยืนอยู่ระดับตรงกลางนะคะ
ด้านล่างเลยเหรอคะ
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
พี่น้องเอ้ย ไผว่าหนองซ่อนแรงสิจูนแข็งเพิ่นมาเบิง น้ำคลองไหลอยู่จนจนมันสิแรงบอนจังใด ไผว่าเมืองหนองซ่อนห่างสิจูงแขนเพิ่นมาเบิง วัฒนธรรมยังโจโกมันสิห่างบอนจังใด ไผว่าหนองซ่อนเศร้าสิจูงแขนเพิ่นมาเบิง เสียงแค่ดังอยู่จนจนเสียงพินห่าวอยู่โดงโดงมันสิเศร้าบอนจังใดพี่น้องเอ้ย